สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้สิบเลขเด็ดเลขดัง แปดเก้า หนึ่งสาม สองแปด หนึ่งแปด สองหก หกสาม สองห้า แปดห้า หกสี่ หนึ่งเจ็ด เลขมงคลรัชกาลที่สิบ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม สองแปด หกแปด หกเก้า เจ็ดสองแปด เก้าศูนย์สี่ สี่เก้าห้า ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ วันถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่เก้า ยี่สิบสาม ตุลาคม วันปิยมหาราช ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองสี่สี่สาม วันพระราชสมภพสมเด็จย่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สิบเจ็ด ตุลาคม วันตำรวจ เปลี่ยนจากเดิมวันที่ สิบสาม สิบแปด ตุลาคม กองสลากเจ้าภาพกฐินวัดตโนด สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลา เทศกาลถือศีลกินเจ สามสิบเอ็ด ประเพณีลอยกระทงขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เลขพศ คศ หกสามหกสี่ ห้าหกสาม ห้าหกสี่ สองศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์ ศูนย์สองหนึ่ง เลขดับสิบหน่วยบน สาม เลขดับล่าง สี่ อาจารย์กกให้ชุดสามตัว เก้าสี่ศูนย์ สามสี่แปด สี่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดห้า ชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด ระวังเบิ้ล หกหก เก้าเก้า เลขนำลาภให้เด่นบน หก กับ สอง ชุดสองตัว หกสอง หกสาม หกเจ็ด สองเจ็ด สองสาม สองสอง ชุดสามตัว ห้าหกสอง ห้าสองสอง ล่างให้เด่นแปดกับหก ชุดสองตัว แปดสอง แปดเก้า แปดสาม หกสาม หกเก้า หกสอง ม้าสีหมอกให้เด่นบน ศูนย์กับแปด ชุดสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด แปดสาม แปดเจ็ด ล่างให้เด่นหนึ่งกับห้า ชุดสองตัว หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง ห้าศูนย์ ห้าสอง นำแม่ทำเนียนมาเทียบชนกับเสือตกถัง มีชุดตัวเลขชนกันหนึ่งชุด หกสี่ นำแม่ทำเนียนเทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสองตัวหนึ่งชุด หนึ่งแปด นำแม่ทำเนียนเทียบชนกับหวยนางฟ้า ชนกับชุดสองตัวสองชุด หกสาม หกสี่ นำมาเทียบชนกับคู่มือเสี่ยงโชค ชนกับชุดสองตัวสามชุด หนึ่งแปด แปดห้า หนึ่งเจ็ด เทียบชนกับโค้งสุดท้าย ชนกับชุดสองตัว สองชุด แปดห้า หนึ่งแปด เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดสองตัวหนึ่งชุด สองห้าขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ